ศอ.บต. นะคะก็เสริมศักยภาพบุคลากรด้านกายอุปกรณ์ค่ะ สู่การประยุกต์ใช้นะคะโดยการเสริมความรู้ในการใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธี นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศอ.บต. ค่ะได้เปิดและก็มอบเกียรติบัตรในกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อยกระดับสมรรถนะศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ครั้งที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 มิถุนายน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีรูปแบบทั้งการจัดกิจกรรมภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ ด้านงานช่าง ซึ่งเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างศอ.บต. และอบจ. ทั้ง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน และโรงพยาบาลในพื้นที่ โดยมีการจัดส่งเจ้าที่นะคะประจำศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ มาเข้ารับการฝึกอบรม เพื่อจะได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ในการซ่อมสร้างและดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือความพิการของผู้ที่ต้องการในแต่ละพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันนะคะบอกว่ามีคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายประสบปัญหา ในเรื่องกายอุปกรณ์อาทิเตียงฝึกยืน walker เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งย่อมชำรุดเสียหายหรือเสื่อมสภาพตามเวลาการใช้งานจำเป็นต้องได้รับการซ่อมบำรุงให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ผู้พิการส่วนใหญ่จะประสบปัญหาการซ่อมบำรุงคือไม่สามารถหาที่ซ่อมบำรุงคนพิการได้ จึงต้องมีการยอมทิ้งอุปกรณ์ดังกล่าวอย่างน่าเสียดายทำให้ผู้พิการส่วนใหญ่สูญเสียโอกาสในการใช้งาน รวมไปถึงการใช้กิจวัตรประจำวัน เมื่อเกิดความชำรุดเสียหายในอุปกรณ์ต่างๆ ก็ไม่มีสถานที่ในการซ่อมบำรุง หรือเปลี่ยนอะไหล่ซึ่งโครงการในครั้งนี้ค่ะจะตอบโจทย์เรื่องของการเป็นศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ให้กับผู้ที่ต้องการ โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ